ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERZ Channel นะครับผม คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างกระทันหันนะเพราะว่า <laughs> ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าทีมงานส่งของขวัญมาให้เรานะครับ แต่ว่าก็เราก็ได้นะครับ คือทีมงานเขาน่าจะส่งให้ KOL ทุกคนนั่นแหละครับผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่โชคดีได้มาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับผม อาจจะ มืดๆนิดนึงนะครับในคลิปคือตอนนั้นผมถ่ายอยู่ที่บ้านนะครับ แล้ว มันรีบนะครับ คือผม ได้รับโทรศัพท์ปุ๊บว่ามีของมาส่งที่บ้าน ผมก็เดินทางจาก หอพักที่ผมมาเรียนเนี่ยเพื่อกลับบ้านในคืนนั้นเลยนะครับ พอไปปุ๊บอัดคลิปไปดูของเสร็จ ผมก็เดินทางกลับมาที่หอพักนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่แบบ ชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอสัก10ไลค์แล้วกันนะครับคลิปนี้เพราะว่าหลังๆมานี่แบบ ยอดไลค์แบบ แทบไม่มีเลยนะครับถ้าได้สัก10ไลค์นี่คือแบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับเอาล่ะทุกคนเราพูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคลิปข้างในเลยครับ
ครับผมตอนนี้ก็ได้ รับกล่องมานะครับ มีโทรศัพท์มาหาว่ามีพัสดุมาส่ง ผมก็งงว่า มันคืออะไร ผมไม่ได้สั่งอะไรมานะก็เลยกลับมาดูที่บ้านเดินทางมาเลยจาก ที่ผมอยู่อ่ะ ประมาณเกือบ70 กิโล
Nope.
ก็ปรากฏว่าเป็นของขวัญนะครับ จากทาง เกม Zone4 นะครับ ก็ส่งมาให้นี่เลย ก็เป็นพัสดุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันคืออะไร ขออนุญาตเปิด ต้องเซ็นเซอร์ <laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปกูติดเหลือง เปิดเลยช่วย โอ้ย โอ้ยโดนของข้างในไหมนี่ มา เปิดละ อุ้ย เฮ้ยแพ็กเกจดีนะเฮ้ยไอ้ที่กูเก็บเป็นของที่ระลึกเลยเฮ้ยสวยมากนะครับ โอ้ไม่กล้าแกะว่ะ กลัว สวยสวยมากนะครับ นี่ทุกคน มาจากบริษัท Electronic Extreme นะครับผม ก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับ ที่ส่งมาให้ผมไม่คิดว่าทีมงานจะส่งมาไง
Nope.
ผมไม่รู้มาก่อนนะครับอยู่ดีๆก็มีพัสดุมาส่งก็เลย มาเปิดดูเดี๋ยวเราเปิดดีกว่า แต่ว่าแพ็กเกจสวยมากเดี๋ยวผมจะเก็บรักษาไว้ดีๆเอาละทุกคน พร้อมแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดยังไงวะ มันมีเทปด้วยอ่ะ ต้องทำไงอ่ะเปิดเลยเหรอ มีนบัตรนี่เพื่อนเด้บัตรเหนียว ตกใจหมดเลยนึกว่า จดหมาย YouTube มา ที่ไหนได้ แต่ก็ดีครับ ไม่คิดว่าจะได้ไง เราแบบเป็นช่องเล็กๆ แต่ว่าก็ขอบคุณทีมงานมากที่เห็น เราโอ้ และนี่คือสิ่งที่ ทีมงานส่งให้ก็เป็นพวก ขนมนะครับก็ ขอบคุณมากครับ ก็มีขนมมีช็อกโกแลต ต้องบางยี่ห้อเนี่ย <laughs> นะครับ มี ประมาณนี้อะไรอันนี้ผมไม่รู้จักนะมันคืออะไรน่าจะเป็นช็อกโกแลตแหละเนาะแพ็กเกจสีทองแล้วก็ มีขนมมาด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ากล่องสวยมากเดี๋ยวผมจะเก็บกล่องไว้ดีๆ แล้วก็ ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับสำหรับของขวัญนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ไปแล้วครับผม